สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Pro Folk Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พอดีโฟกได้กล้องยิงระยะอันนึงที่อยากจะมาทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันมีประสิทธิภาพสูงขนาดไหน เพราะว่าถ้าเทียบกับราคากับกล้องอีกหลาย ๆ แบรนด์เพราะว่าราคามันไม่สูงมาก แล้วก็จากส่วนตัวที่ได้ test มาประมาณออกรอบมาประมาณ 4-5 ครั้งอะถือว่ายิงระยะค่อนข้างแม่นนะครับ ใกล้เคียงกับแบรนด์อื่น ๆ ที่มีราคาสูงนะ ก็วันนี้ที่เราจะมารีวิวนะครับก็คือ Haga Model 3 นะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาที่พกเจอก็คือ มันค่อนข้างจะเล็กแล้วก็กระทัดรัดมาก มันไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็เวลาใส่ในกระเป๋ากอล์ฟก็มีน้ำหนักไม่เยอะ รวมไปถึงเขามีแผ่นแม่เหล็กให้เรามาด้วยรู้สึกแผ่นแม่เหล็กจะอยู่ตรงนี้ เอาไว้ติดทาบกับเสารถกอล์ฟได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเขามีตัวปุ่มสวิตช์เปิดปิด ซึ่งเป็นสวิตช์เปิดปิดของการมี slope หรือไม่มี slope นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการปรับความคมชัดของภาพเวลาที่เรายิงไป เราอยากให้มันระยะใกล้ๆเราชัด เราก็สามารถบิด ให้ตัวจุดตรงกลางมาอยู่ทางขวาได้แบบนี้ แล้วก็ถ้าอยากให้รู้สึกว่าไกลๆชัดก็เอาทางจุดทางซ้ายนะครับ ให้มาอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็เรื่องของโหมดก็จะมีโหมดในเรื่อง ที่บอกเป็นระยะที่เป็นหลาแล้วก็เป็นเมตรนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ฟกค่อนข้างชอบมากก็คือกล้องตัวนี้ใช้ระบบชาร์จเอานะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนถ่านเหมือนกล้องแบรนด์อื่นๆ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าถ่านของกล้องยิงระยะมันหาซื้อยากมากนะครับ ต้องไปหาซื้อในพวกpower buy อะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเราไม่สะดวกหรือว่าเราเดินทางไปแข่งอะไรเงี้ยครับ ก็ ค่อนข้างจะหายากมาก โอเค เดี๋ยวฟุกจะขึ้นรายละเอียดอื่นๆไว้ให้นะครับ ต่อจากช่วงนี้ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจาก Pro Folk Channel มีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่เพจ Nakara Luxury นะครับ หรือจะเป็น Instagram NAKARA Luxury แล้วก็รวมไปถึงเพจ Facebook Pro Folk Channel ก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อได้ ก็ขอขอบคุณ Nagara ด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Pro Folk Channel นะครับ ขอบคุณครับ